สวยสง่านะครับ ดูมีพลังนะครับขององค์เทพนะครับผม ท่านใดว่างๆก็มาเชิญมาไหว้นะครับผมที่วัดบางพลีน้อยหลวงพ่ออนันต์นะครับผม ผมอวยพรพระเครื่องครับ ตอนนี้เราอยู่ วัดบางพลีน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบหลวงพ่ออนันต์ถ้าท่านอยู่นะ ไม่รู้อยู่ป่ะ นี่ครับสภาพ วัดบางพลีน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เช่าวัตถุมงคล
ไลฟ์สดนะ
นะ นี่นะครับมีลิง เทพลิงนะครับ เทพลิง หลวงพ่ออนันต์ท่านดังทางด้านนี้นะครับลิง ตัววัตถุมงคล ไปกราบหลวงพ่อก่อน นี่คำเชื่อวัตถุมงคล หลวงพ่อครับ กราบหลวงพ่อครับ <coughs> ผมไม่ได้มาหลายปี พอดีวันนี้ หลวงพ่อวันนี้ วิหาร ลิงเปิดไหมพิพิธภัณฑ์เปิดไหม
เปิดเปิด ต้องปิดไว้เฉยๆหมาขึ้น ทำไมปิดหมาขึ้น
อ่า
เข้าไปก็ดันประตู
ครับผม หลวงพ่อยังแก่เหมือนเดิมไหมทีนี้นะ ยังแข็งแรงเหมือนเดิมไหม ผมไม่ได้มาเกือบสองปีแล้ว เมื่อก่อนมาตรวจงานนักศึกษา หลวงพ่อสบายดีนะครับตรงนี้
ใช่
พรุ่งนี้หลวงพ่อไปวัดพระญาติฮะ
ใช่
อ๋อ เห็นเมื่อกี้พี่นั่นเขาบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปิตุโตนะโมปะริยาปะรินาปะริยานะนะโมนะโม นะโมพุทธายะ พุทธาปะริเตพุทเต ติ เพื่อให้แก่กูพุทธังปะราติธัมมังปะราติสังฆังปะราติธัมมังปะริปะริสังฆัง ราหุทาภุกยาปาสาหุจโยสังภะ นะโมพุทธายะนะมะพุทธายะมังคตา อิติปารามิตาติตาอิติตัมปัญโยมังคตา อิติโพธิมนุปัตโตอิติปิ อิติปิโสเตนะโมโสภายสะ อิติปิโสภะคะวานะโมพุทธายะนาจาริปิสิทธิกัมมัง มหาลาภังภวันตุเตสิวาริมหาเทโรราธาราหู นิรันตรังสิวาริมหาเทรังภวันตุภะวันตุ
สาธุครับ แล้วมีซองกฐินมาเดี๋ยวผมเผื่อไปไปแจก
มันเป็นเป็นกองครับกองละสามพัน
อ๋อเป็นกองกองละสามพันมีมีอะไรให้บ้างไง
มีเนี่ยองค์หนึ่งแล้วก็เนื้อผงยี่สิบสี่องค์
อ๋อ เราก็ได้ซองกฐินมาเดี๋ยวเราจะขึ้นไป พิพิธภัณฑ์นะโชคดีพอดี ถ้าเป็นพรุ่งนี้หลวงพ่อไม่อยู่ นี่ครับวันนี้ ต้องปิดนะครับมาเยอะ เราขึ้นไปกราบพญาวานรนะครับ นี่เป็นเทพวานร นี่ครับ มาในวิหารวานรนะครับผม สาธุ คาถาบูชาพญาวานรนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หนุมานะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะ จะภะกะสะ หนุมานะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะ หนุมานะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะ สาธุ ขอให้ลูกได้รางวัลถูกรางวัลใหญ่ด้วยเถิด นี่ครับ ก็มี มีลิงหมดเลยนะครับ ในเรื่องของรามเกียรติ์ พญาองคต พญานินวานร อสูรผัดนะครับ มัจฉานุ นี่ครับของเก่าของวัดนะเนี่ยโอ้โห ของโบราณนะ ดินปั้นโบราณทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยนะครับ ข้างบนก็ทำเป็น เทพ เทพยดาล้อมรอบหมดเลย คืออาจจะเงียบหน่อยนะเพราะช่วงนี้โควิดนะครับก็อย่างเงี้ยปกติ วัดบางพลีน้อยเนี่ยคนจะเยอะ นะครับวันนี้ก็เงียบหน่อย ก็ได้ซองกฐินมานะครับ ท่านใดจะร่วมทำบุญก็บอกนะครับผม วันอาทิตย์นี้ละเดี๋ยวผมมาถวายอีกที ข้างนอกติดแม่น้ำเดี๋ยวเราจะไปดู ไม่รู้เดินขึ้นไปได้ไหมนะลองดูนะ นี่อากาศไม่ค่อยร้อน อ๋อประตูปิด ปิด <coughs> นี่ก็เป็นอัตโนประวัตินะครับของวัดบางพลีน้อย นะครับ ตั้งแต่พระอาจารย์สมัยโบราณมา มาเรื่อยนะครับ นี่ นี่เป็นช่อเลยนะครับผม เรามากราบเทพนะครับเทพหนุมาน นะครับเทพหนุมานเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของ ทาง ฝั่งฮินดูจริงๆนะท่านจะเป็นเทพนะพระหนุมานเนี่ยเป็นเทพ นะครับถ้าถ้าเป็นที่อินเดียนะแต่ละบ้านเขาจะ บูชาเลยนะครับผมอยู่ในหิ้ง วางบนหิ้ง นะครับ เขาถือว่าเป็นเทพองค์หนึ่ง นะครับเพราะว่าท่านเป็น ลูกน้องพระรามพระรามก็คือพระนารายณ์อวตารนั่นเอง นะครับ เคยเสด็จเหมือนกันนะครับผม เสด็จวัดบางพลีน้อยเหมือนกัน ผิดด้าน ผิดหรือถูกถูกด้าน นี่ พระวิหารครับสวยๆงดงาม นะครับ นี่ กราบลาแล้วครับหลวงพ่อ ทางนั้นมามันดูท่าทาง ทางแบบ ดู เลยเปลี่ยนใจมาออกอีกทางดีกว่า ตอนนี้ก็ ไป เช่าทำบุญเช่าวัตถุมงคลนะครับมาเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจแล้วก็ มาบริการให้ลูกค้า พยายามมานอนนะครับที่ที่เราเข้าไปไหว้ในวิหารนะครับผม นี่องค์นี่มองจากข้างนอกสวยนะครับองค์เบลเลอร์เลย สวยสง่านะครับ ดูมีพลังนะครับขององค์เทพนะครับผม ท่านใดว่างๆก็มาเชิญมาไหว้นะครับผมที่วัดบางพลีน้อยหลวงพ่ออนันต์นะครับผมครับสวยสดงดงามงามสง่านะครับผม แต่รู้สึกตอนนี้เริ่มจะมีน้ำกันก็มีกระสอบทรายมากันน้ำนะครับผม